ห้า ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียว ข้อหนึ่ง การกินกระเจี๊ยบเขียวให้สารอาหารที่มีประโยชน์และมีคุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกาย ในกระเจี๊ยบเขียวมีทั้งวิตามินต่างๆ และเกลือแร่ ซึ่งได้แก่แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม และธาตุเหล็ก ซึ่งล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ข้อสอง ช่วยในระบบขับถ่าย ป้องกันท้องผูก ในกระเจี๊ยบเขียวมีเส้นใยที่ช่วยในการทำงานของลำไส้ ช่วยดูดซึมสารอาหารให้ดีขึ้น ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดี ถ่ายอุจจาระได้คล่อง และยังช่วยป้องกันอาการท้องผูก ช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ข้อสาม ป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ เนื่องจากในกระเจี๊ยบเขียวมีสารที่เป็นเมือกจำพวกเพคตินและกัม ซึ่งช่วยในการเคลือบแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ และยับยั้งความสามารถในการเกาะเยื่อบุผิวกระเพาะอาหารของเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ไม่ให้เกิดการลุกลามก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารต่อไปได้ด้วย ข้อสี่ ช่วยบำรุงสายตา ในกระเจี๊ยบเขียวมีวิตามิน เอ และมีสารเบต้าแคโรทีน แซนทีน และลูทีน ซึ่งช่วยในการบำรุงสายตา ทำให้การมองเห็นดีขึ้น ป้องกันโรคที่เกี่ยวกับดวงตา ข้อห้า การกินกระเจี๊ยบเขียวยังช่วยขับปัสสาวะ ป้องกันโรคทางเดินปัสสาวะ บรรเทาอาการทางเดินปัสสาวะอักเสบ และปัสสาวะขัด นั่นก็คือ ห้า ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียว ซึ่งเป็นพืชที่หากินได้ง่าย ราคาไม่แพง และยังมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ